สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมในวันนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะหนักใจแล้วก็แอบกังวลนิดนึงนะครับคือมันไม่ได้ยากแต่อย่างใดแต่ผมแอบกังวลเพราะว่า ในวันนี้นะครับคอนเทนต์ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเลยแล้วกันขอบคุณมากๆนะครับ Donate Challenge นะครับเขาบอกว่าเล่นอ่าของแต่งนี้หน่อยครับใส่ skin ได้ก็คือ XM สี่ นั่นเองนะครับแล้วก็ของแต่งตามนี้เลยซึ่งผมบอกว่า XM สี่ เนี่ยไม่มีของแต่งปวดแน่นอนนะครับของแต่งของ XM สี่ เนี่ยไม่ว่าจะใส่อันไหนหรือไม่ใส่นะครับแม่งแทบไม่ต่างเลยผมกังวลอยู่ตรงที่ว่าณตอนนี้นะครับปืนแดงออกขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะแต่ว่า มันไม่ดีเอาซะเลยนะฮะไอ้ XM สี่ เนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาจะ buff หรือเปล่าหรือไม่ buff เพราะว่าณตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันไม่สามารถสู้ ยู เอ เอส ไนน์ ได้เลยนะครับไม่สามารถสู้หลายๆปืนได้เลยมันเป็นปืนที่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงว่าเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่ปืนมันเข้ามาหลังจากที่ skin เข้ามาผมก็ได้เล่นเยอะเป็นพอสมควรนะครับผมเนาะก็เลย พอจะทราบว่าข้อดีข้อเสียของมันมีอะไรแล้วมันมันเป็นยังไงโอเคเอาเป็นว่าของแต่งนี้จะเป็นไงไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม
ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็วปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
ด่าน Raid นะฮะอันนี้วันนี้ผมจะเล่นทั้งหมดสองเกมนะครับผมก็คือวางบอมหนึ่งแล้วก็ Hardpoint หนึ่งนั่นเองนะฮะ มาครับผม บอกได้เลยว่าไม่ว่าจะแต่งแบบไหนนะครับมันก็สไตล์คล้ายๆกันเลย XM สี่ นะครับเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ย stun นะ ไม่ได้ไม่ได้ไอหมอนี่เอ้ยอะอะอะผมได้ยินครับซ้ายมือ มันเปลี่ยนกระสุนข้างหูผมหมายความว่าไงฮะพี่แค่ขี้หูมาเลยน้อง อืมสามเม็ดครับ แต่ตอนนี้ก็ดูไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเรื่องปืนอีกทีหนึ่งเนาะในภายภาคภาคหน้านะฮะ โอเคอุ้ยข้างบนครับโอเดน ค่อยๆนะครับค่อยๆปึ๊บเขาจะได้ยินเราปะวะ ถ้าใส่หูฟังก็ได้ยินแหละ ปึ๊บโอเค อืม <laughs> แล้วเพื่อนเรากู้พอดีสวยเพื่อนไอ้นี่ถือว่าทีมเวิร์กนะทีมเวิร์ก ไปฮะตาต่อไปเลย มาครับผม งัดระเบิดไปเลยเหมือนเดิมฮะ จุดไหนที่เพื่อนไม่มาผมจะมาเพื่อนไป A หมดเอ้ยเดี๋ยว ระเบิดเหรอหรืออะไรอะ เฮ้ย หนึ่ง อันนี้เขาไม่เห็นผมเด้อ ไม่เห็นผมเด้อเรียบร้อยฮะ ยังไม่จบข้างบนอีกตัวหนึ่งเรียบร้อยฮะเก็บไปสาม ศัตรูเหลือคนเดียวครับ โอเค อยู่ไหนครับ เอ๊ะทำไมผมได้ยินเสียงมันแถวๆอ๋อหลอนอ๋อสงสัยหลอน <laughs> มันเยอะจัดเลยเมื่อกี้ เก็บไปสามครับผมจัดไป ศัตรูเหลือคนเดียวครับผมวิ่งวูวูเอ้ย มาแอบลอยหลังเราได้ยังไงฮะ มันไม่ดีนะงี้ ตอนนี้เพื่อนเรากำลังอ้อมอยู่นะครับระเบิดตกข้างหลังแล้วโอ้เรียบร้อยครับผมมาแล้วผมรู้แล้วผมรู้ตำแหน่งโบะเลือดเหลือสิบ อืมนี่แหละฮะ ลาดของจริง มาขอเล่นหน่อยแล้วกันนะเพราะว่ามันนำมาถึง สามศูนย์ แล้วผม <laughs> ใครที่ดูผมมาก็น่าจะรู้ดีว่าด่าน raid เนี่ยผมจะชอบมายืนตรงนี้นะฮะ ซึ่งเอาค่อนข้างจะโยนเกมสักนิดนึงแต่ถ้าศัตรูไม่เห็นก็ถือว่าดีนะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะมันจะมีจุดดีของมันอยู่ <laughs> จริงๆควรหนีนะครับตอนนี้ไม่ควรยืนอยู่กับที่แล้วนะครับแต่ว่า เราห้าวไง เราโยนเกมนิดนึงนะฮะโอเค ข้างบนเอ้ยแม่งนิดเดียวถ้าเป็น ยู เอส ไนน์ นะมึงตายจริงๆ โอ้โหเสียดาย และสองต่อห้า what the fuck เออเออ เออเจ็บเด้อ โอเค ค่อยๆเล่นแล้วกันนะครับตอนนี้โอ้ยสวยเพื่อนเพื่อนเราสับสไนสวย สองต่อห้าจะชนะโอ้สวยเพื่อน มีตัวมานะครับซ้ายหนึ่งสอง แม่งเอ้ยยิงไม่โดนแม่งเอ้ยมาดิครับเป็นสองหนึ่งครับสองหนึ่งจัดไปดิ เรียบร้อยครับสองต่อห้าก็เอาอยู่ โอ้ละอะ แล้วจบไว จบแบบโคตรไว what โอเคสิบตายหนึ่งไปต่อนะครับ hard point
One hour later.
โหวางระเบิดที่จบไปไวมาก ห้าศูนย์ มาต่อกันที่ hard point เลยดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมดูถึงตอนนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยก็รับชมเกมไปเลยแล้วกันนะผมบอกเลยนะครับ XM สี่ นะครับที่ผมสังเกตนะตอนนี้ไม่มีของแต่งที่ช่วยเพิ่มความแม่นยำขนาดเล็งเลยและตอนนี้ปืนนะครับที่เป็นผลหนักๆก็คือความแม่นยำขนาดเล็งเอาเป็นว่ามันจะมีทั้งหมดสามแบบที่ผม รู้สึกนะก็คือหนึ่งเบามากครับ damage เบามากๆสองความแม่นยำขนาดเล็งนะครับก็คือพูดง่ายกระสุนกระจายมากนะครับแล้วก็สามเอ้ยเรียบร้อยกูแตก <laughs> สามนะครับเดี๋ยวนะผมคิดก่อนจริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมันจะมีสองแต่อันที่สามเนี่ยผมไม่อยากพูดเท่าไหร่เดี๋ยวว่ากลายเป็นว่ามันจะเป็นแย่เอาเป็นว่ามีสองอย่างก่อนแล้วกันเนาะคือเดี๋ยวผมพิจารณาไปอีกทีนึงนะครับอย่างแรกเลยนะครับ damage มันค่อนข้างที่จะเบานะครับแล้วพอบวกกับความแม่นยำที่ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยนะครับเลยทำให้ นะฮะตัวปืนเนี่ย เบาอยู่แล้วแถมกระสุนยังไม่ค่อยเข้าตัวอีกนะครับส่วนในอันที่สามที่ผมบอกเนี่ยนะครับว่าจะพูดดีไม่พูดดีเพราะว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับฝีมือด้วยนะครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวปืนนั่นก็คือเรื่องของดาอ่าไม่ใช่ damage พูดผิดเรื่องของแรงดีดแนวตั้งนะครับแรงดีดแนวตั้งปืนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับพูดง่ายๆเลยแรงดีดแนวตั้งเยอะทำให้ยิงยากนะครับคุมปืนต้องเยอะบวกกับกระสุนก็ไม่ตรงแถมยิงโดนแล้วยังไม่ค่อยจะโดนอีกเพราะว่าความแม่นยำน้อยมากสามอย่างนี้นะครับที่รู้สึกว่าทำให้ปืนนี้มัน กากมากสู้ถามว่ามีคนถามผมว่าอ่าระหว่าง จะซื้อปืน XM สี่ กับ Type สิบเก้า เนี่ยควรซื้ออันไหนดี ผมแนะนำได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับว่าซื้อ Type สิบเก้า เถอะครับ ทั้งนิ่งกว่าแรงเร็ว แล้วก็กระสุนค่อนข้างตรงนะครับ แต่ปืนนี้นี่คือแบบทั้งไม่แรงทั้งดีด แล้วก็ทั้งกระสุนเบ้นะครับผมไม่มีอะไรดีเลยนะตอนนี้นะ พูดตรงๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะบัฟหรือเปล่า โดยปกติแล้วนะครับ ปืนเนี่ยณตอนถ้าเป็นปืนใหม่ๆอะเนาะก่อนที่จะเข้าเกมนะครับ มันจะดีมากๆเลย แล้วพอเข้าไอตอนไอตอนที่มันยังไม่เข้าอ่ะ ปืนนี้แรงมากนะ คือปืนนี้เป็นปืนที่ดีมากเลยครับ XM สี่ แต่พอมันเข้าเกมแล้วผมรู้สึกแปลกๆไงไม่รู้นะ แล้วก็มันจะเป็นปกติอยู่แล้วครับ ตอนแรกมันจะดี แล้วก็มันจะโดนเหมือนโดน nerf เล็กๆน้อยๆ แล้วพอปืนแดงเข้ามา มันจะกลับมาดีมากๆอีกหนึ่งครั้งครับ แต่ว่าณตอนนี้นะ ปืนแดงก็เข้ามา สองสาม วันแล้วนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เห็นวี่แววว่ามันจะดีขึ้นแต่อย่างไรนะครับ ก็คือกระสุนกระจายมากอย่างกับลูกซองนะครับ แถมดีดด้วย แถมเบาอีกนะฮะ ในระยะไกลนี่ตัดทิ้งเลยครับ XM สี่ จะชนะปืนไหนเนี่ย ตัดทิ้งได้เลยครับ แถมไม่มีของแต่งที่จะช่วยเพิ่มทำให้ความแม่นยำสูงขึ้นไปอีกนะครับ เรื่องของแรงดีดเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่ เพราะว่าหลายๆคนน่าจะคุมปืนอยู่นะครับ ในแรงสูงๆอะไรอย่างนี้น่าจะคุมปืนได้ทุกคนแหละนะครับ แต่ในเรื่องของความแม่นยำนะครับ มัน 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 มันแก้ไม่ได้นะครับ เรื่องของการความเบาเนี่ยก็แก้ไม่ได้นะครับ ซึ่งรอดูในอนาคต เอาเป็นว่านะตอนนี้ถ้าใครมีคำถามว่า Type สิบเก้า กับ XM สี่ ควรซื้อปืนไหนดี ผมแนะนำ Type สิบเก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ถ้าปืนนี้มันบัฟขึ้นมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ค่อยว่ากันอีกที แต่อยากให้บัฟเร็วๆ อยากเล่นน่ะ <laughs> คือตอนนี้มันห่วยแตกมากนะครับ มันสู้ ยู เอส ไนน์ ในระยะไกลไม่ได้เลย ใกล้ก็ไม่ได้ กลางก็ไม่ได้ เพราะมันเบานะครับ ยู เอส ไนน์ มันสามนัดแบบปังๆๆเรียบร้อยแล้วนะ เออ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้พูดหมูเยอะเลยนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ แล้วก็ของแต่งไม่เกี่ยว คุณจะให้ผมแต่งของแบบไหนหรือถอดของแต่งไม่ใส่ skin เลย ผมก็รู้สึกว่าการเล่นมันไม่ได้ต่างจากเดิมมาก ถามว่าต่างไหมจากมีของแต่งต่างครับ แต่ว่ารู้ในความรู้สึกโหดเนี่ย รู้สึกว่าแต่งปืนก็ไม่ได้โหดมากไปกว่านั้นแล้วอะไรอย่างงี้นะ ก็ลอง challenge ดู <laughs> เผื่อไม่เชื่อนะใครอยากลองนี่ Donate Challenge มา XM สี่ ถอดของแต่งถอด skin นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันนะ แต่ว่าตามนี้มา มาดูเกมกันดีกว่าฮะ ลุยครับผม จังหวะนี้เปิด ยู เอ วี ไป เกมใกล้จะจบแล้วหรือเปล่านะครับ อ๋อ เปิดมาครับผม แต่รูปร่างสวยนี่ยกให้อยู่ แต่ความแม่นยำนี่ไม่เท่าไหร่นะฮะ บวกกับแรงดีดอีก โอเค ข้างหน้ามีหรือว่าไม่มีนะครับ ช็อป ฮึบ โอเค ข้างบนครับ เนี่ย ถ้าเป็นมุมอย่างเงี้ยยิงยากเลยเห็นปะเนี่ย มันต้องคุมมากแล้วกระสุนกระจายแบบเละเทะเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าใครลองสังเกตดูดีๆนะครับ เวลาผมยิงระยะไกลๆมุมหัวอย่างเงี้ย ถ้าเป็น Type สิบเก้า อ่ะ เมื่อกี้ในฉากเมื่อกี้นะครับ น่าจะยิงได้ประมาณสักตัวหนึ่งสองตัวก็ว่าได้นะครับ แต่เมื่อกี้คือน่าจะไม่ได้เลยปะ จำไม่ผิด กระสุนมันไม่ตรงอ่ะ
โอเค ในระยะใกล้ปกติครับมันได้อยู่แล้ว เนี่ย เออ โอเคครับ สวย ชึบ ฉีดยาก่อนครับ โอเค จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ XM4 นะครับ ไม่ว่าคุณจะว่ายังไงนะครับ ผมก็ยังมองมันเป็นแบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครถนัดก็เล่นไปแต่ไม่เอาอะ F D R O F ไม่เอาอะ ขอไปกลับไปเล่น ยู เอ เอส ไนน์ ดีกว่านะ เออ XM4 เอาไว้ตรงนี้ เนี่ย แต่ใครที่ซื้อแล้วเสียเงินแล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้คือของแต่งที่เขาให้ผมมานะ อันนี้ไม่ใช่ของแต่งที่ผมเล่นปกตินะครับ ก็ใครอยากเล่นของแต่งปกติของผมก็ลองมาดูคลิปเก่าๆได้ บ๊ายบาย รักนะ จูบูจูบู